ยะซอง สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะนำกุหลาบนะคะไป บรรจุไว้ในกล่องนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูด้วยกันนะว่า การนำกุหลาบนะคะไป บรรจุในกล่องเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะคะ แล้วก็จะให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับกุหลาบนะคะ ถ้า ใครนะคะหลายๆคนนะคะไม่รู้ว่าเวลาเราเอากุหลาบเนี่ยเราซื้อกุหลาบได้แล้วนะคะ เราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ เพื่อให้กุหลาบของเรานะ ไม่ต้องเหี่ยวแล้วก็ดอกจะได้บางแบบสวยๆนะคะ เวลานำไปปักแจกันนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไป นำกุหลาบนะคะ ไปบรรจุไว้ในกล่องแล้วก็จะให้ความรู้เล็กๆน้อยๆกับ เอฟ ซี นะคะ ไปเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะก็ก่อนที่เราจะ นำกุหลาบไปขายนะคะ เราต้อง มีการนำกล่องนะคะ มาติดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อันนี้ พี่หมายนะคะกำลังติดกล่องนะ ติดกล่องให้มันดีๆนะคะ เวลาที่เรานำ กุหลาบไปขายเนี่ย กุหลาบจะได้ไม่ต้อง กระจัดกระจายนะคะ จะได้แบบ อยู่แบบ นิ่งๆเนาะ ถ้าแบบกุหลาบกระจัดกระจายนี่จะทำให้หัวดอกเสียหายนะคะ นี่พี่กำลังแพ็ค กล่องนะคะ ให้มันแน่นก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ก็จะมีตามไปด้วยการนำกุหลาบมาใส่ในกล่องเนาะ ต้องทำแบบหลายๆรอบนะคะ เพื่อให้กล่องของเรามันแน่นนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกุหลาบนะคะที่เรา ไป ตักมาแล้วนำมา แพ็คไว้ หรือมาห่อเป็นช่อเป็นช่อไว้นะคะ ซึ่งก็มีปริมาณที่เยอะนะคะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะ แล้วก็ดอกของเรานะคะ พูดถึงว่าหัวดอกสวยไหมหัวดอกสวยนะคะ หัวดอกสวยแล้วก็ใหญ่นะคะ ถ้าเป็นช่อประมาณนี้ก็จะไม่ใช่เกรด A นะคะ ถ้าเกรด A เนี่ยช่อของเขาจะ ยาวนะคะ ช่องนี้น่าจะเป็นช่อเกรด A นะคะ หัวดอกก็ใหญ่นะ ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะคะ หัวดอกใหญ่มากเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกกุหลาบสีแดงนะคะ ถ้าเป็นกุหลาบสีอื่นเนี่ยก็มีนะคะ ก็อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ เป็นสีชมพูนะ นอกนั้นก็จะเป็นสีแดงนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกุหลาบสีแดงนะคะ ไม่ใช่กุหลาบสี ถ้าเป็นสีขาวอะไรประมาณนี้ก็ ถามว่ามีไหมก็มีนะคะไม่ใช่ไม่มีนะ มีเหมือนกันแต่ไม่ค่อยเยอะนะคะที่เราปลูกแล้วก็เน้นๆกันก็จะเป็นกุหลาบสีแดงนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะปลูกเป็นพวกไร้หนามอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกุหลาบเกรด A นะคะก็จะ ก้านของเขานะคะจะ ยาวนะคะจะเป็นก้านที่แบบยาวๆเลยประมาณนี้นะคะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกรด A แล้วก็ดอกก็ใหญ่มากเลยนะคะลองดูได้นะคะ อันนี้จะเป็นเกรด A นะคะซึ่งถ้าเป็นเกรดที่ทั่วไปเนี่ย ช่อของเขานะคะก็จะสั้นๆนะคะจะไม่ยาวเท่ากับเกรด A นะคะดูสิอันนี้ถ้าเอามาเทียบกันคือ เกรด A นะคะเกรด A จะยาวกว่านะคะแล้วก็ถ้าเป็นเกรดธรรมดาก็จะสั้นประมาณนี้นะคะ ซึ่งช่อนึงเนี่ยก็ห่อประมาณยี่สิบดอกนะคะ ปกตินะคะกุหลาบเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรา นำไป ถ้าเราตักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรานำมาแบบปักกับเจกันเลยนะคะก็จะอยู่จะอยู่ได้ประมาณเจ็ดวันนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรานำไปแช่เย็นนะคะมันจะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งเดือนนะคะแต่ถ้านานกว่านี้ก็คือนำไปนอกน้ำแข็งนะคะถ้าสมมุติว่าเรานำไปนอกน้ำแข็งแล้วมันจะอยู่ได้ประมาณ เดือนครึ่งนะคะ ก็ปกตินะคะถ้า กุหลาบของเรานะคะเราตักเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำมาห่อเนาะเป็นช่อๆแบบนี้นะคะเป็นช่อๆแบบนี้นะแล้วเราก็จะนำไป แช่ไว้ในน้ำนะคะแล้วก็ตอนเช้าเราก็จะนำมาแพ็คแล้วก็นำไป ส่งที่ตลาดนะคะถ้าลูกค้าคนไหนนะคะที่ซื้อกุหลาบเป็นช่อๆลักษณะแบบนี้นะคะหรือว่าซื้อเป็นดอกแล้วนะคะแล้วก็นำไปปักที่เจกันนะคะ เจกันบ้านของตัวเองนะคะแล้วก็ดอกเหี่ยวนะคะวิธีแก้ง่ายนะคะก็คือถ้าไม่ว่าเราจะซื้อเป็นช่อแบบนี้ไปหรือว่าเป็นดอกไปนะคะเราก็ก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะนำไป แช่ไว้ในน้ำนะคะหรือว่าในเจกันนะคะเราก็วิธีง่ายๆนะคะเราซื้อถ้าสมมติว่าเราซื้อเป็นช่อแบบนี้ไปนะคะเราก็จะต้องนำกรรไกรนะคะตัดกิ่งนะมาตัดประมาณ ประมาณ สองนิ้วอะไรประมาณนี้นะคะก็คือตัดบริเวณนี้นะประมาณสองนิ้วนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็นำไปปักในเจกันนะคะจะทำให้น้ำนะคะสามารถขึ้นแล้วก็จะทำให้ดอกของเรานะคะบานได้สวยแล้วก็ไม่เหี่ยวนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าท่านไหนนะคะที่ไม่มีความรู้นะคะแล้วก็ ซื้อเป็นช่อแบบนี้ไปนะคะแล้วก็นำไป ปักในเจกันเลยนะคะก็บางครั้งก็อาจจะทำให้แบบดอกไม่เหี่ยวก็ได้นะคะหรือว่าทำให้ดอกเหี่ยวนะคะก็วิธีง่ายๆนะคะเมื่อกี้หนูก็แนะนำแล้วนะคะก็อย่างที่บอกนะคะก็คือเราต้องตักนะคะตักประมาณสองนิ้วนะคะ จากบริเวณตรงนี้นะคะ เราตักประมาณสองนิ้วนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราถึงจะนำไปแช่กับน้ำนะคะน้ำจะได้ขึ้นเนาะแล้วก็ทำให้กุหลาบของเราบางแบบสวยๆนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูการแพ็คกุหลาบนะคะอันนี้ก็ยังช่วงเช้าอยู่นะตีห้าอยู่นะคะไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่เจ็ดแปดโมงไม่ใช่นะคะอันนี้คือตีห้าเราแพ็คเสร็จเรียบร้อยแพ็คในกล่องนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำไปส่งที่ตลาดดอกไม้นะคะ ก็แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราจะนำกุหลาบมาใส่ในกล่องนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะก็คงเคยไปเที่ยวตลาดดอกไม้แล้วนะคะที่พวกหนูนำพวกกุหลาบหรือว่าพวกดอกต่างๆนะคะไปขายแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเราจะต้องมีการนำกุหลาบนะคะมาใส่ในกล่องในลักษณะแบบไหนบ้างนะคะ อันนี้นะคะเราจะนำกุหลาบนะคะออกจากถังน้ำนะคะเพื่อให้น้ำ ออกมานะคะเวลาเราใส่กล่องเนี่ยกล่องกล่องของเราจะได้ไม่เปียกนะคะ
那明天知道吗？
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหกเหรอ
ยี่สิบเจ็ดเมื่อวานยี่สิบหก
สิบเจ็ดละ
อืมใช่ยี่สิบ
ไม่รู้นะ
อ่า เวลาที่เราดึงออกแบบนี้นะคะเราต้องระวังนะคะ เบาๆนะคะวางเบาๆนะคะเพื่อที่จะไม่ต้องให้หัวดอกเสียนะคะ ถ้าวางแรงนะคะเดี๋ยว หัวดอกจะไปกระทบกระแทกนะคะจะทำให้ ดอกเสียนะคะหรือว่าหัวดอกจะหลุดออกมาเลยนะคะ นี้ก็จะนำกุหลาบนะคะนำมาใส่ไว้ในกล่องนะคะ ก็ ค่อยๆใส่ไปเนาะเดี๋ยวเราจะไปดู แบบ ใกล้ๆนะคะว่าเวลาเขาเรียงกุหลาบเนี่ยต้องเรียงในลักษณะแบบไหนนะคะ เวลาเรียงกุหลาบนี่ต้องเรียงแบบสลับกันไปมานะคะ อย่าแบบนำไปแบบ เรียงไว้ดั้งใดดั้งหนึ่งเนาะก็ต้องสลับไปมานะคะ ในลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็ ถ้าเรียงเสร็จเป็นกล่องกล่องไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำไป ขายแล้วนะคะที่ตลาดดอกไม้นะคะ อันนี้ก็ปิดกล่องด้วยนะคะเพื่อให้ กุหลาบ ที่ใหม่ของเราก็ต้องทำนะคะ ก็ค่อยๆเรียงไปค่ะแต่กล้ามกับหกคนดูก็โตเลย ค่อยๆเรียงไปนะคะ เราจะมาดูใกล้ๆนะว่าเวลาเขาเรียงเนี่ยเขาเรียงลักษณะแบบไหนนะ เรียงแบบนี้นะ ค่ะก็อันนี้ก็ นำมาใส่กล่องเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำไปขายนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไป เจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ